ไปดูเรื่องของการขายสลากออนไลน์ครับคุณต๊ะบอยสเก๊าท์เมื่อวานหอบเอาลอตเตอรี่จริงๆนะฮะใบจริงๆงวดวันที่1เนี่ยเอามาโชว์เลยเพื่อให้รู้ว่ามีของจริงแล้วก็เป็นการประกาศขายจริงๆและการที่ถูกกล่าวอ้างว่าเขาเป็นประธานบริษัท มีการไปโพสต์แบบนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาทำหน้าที่เป็นแค่นักการตลาดเท่านั้นนะครับส่วนบิ๊กโจ๊กเองก็ออกมาเปิดเผยว่า ขายสลากแบบไม่มีใบจริงหรือว่ามีการวนขายเนี่ยแบบนี้ผิดกฎหมายเอาผิดเลยนะครับเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ฟอกเงินด้วย วินระวีใหญ่เสมอครับหรือว่าต๊ะบอยสเก๊าท์นะครับพร้อมด้วยทนายความรัชพลศรีสาคร เมื่อวานนี้ก็เอาหลักฐานเนี่ยนะครับงวดวันที่ 16 พฤษภาคมด้วยที่ถูกแจ้งความกล่าวหาว่าฉ้อโกงเนี่ยนะครับบอกว่ามีการจำหน่ายสลากกินแบ่งหมายเลข 338330 เนี่ยโดยที่เขาไม่มีสลากอยู่จริงๆคุณต๊ะออกมาเปิดเผยว่าเขาไม่ได้ฉ้อโกงนะครับแต่ก็ยอมรับว่าเลขสลากกินแบ่งในงวดนั้นมีปัญหาจริงครับ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย คุณต๊ะอ้างว่ามีการทำสัญญาซื้อขายสลากผ่านผู้ค้าคนกลางรายหนึ่ง แล้วก็มีการจ่ายเงินมัดจำไป 300,000 ครับแต่ว่าคนกลางไม่เอาสลากจริงส่งมาให้ส่งมาแต่เพียงรูปถ่ายสแกนหน้าสลากเท่านั้น
ครับ
แล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นประธานนะครับเขาทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นการตลาดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดเก็บด้วยแต่ว่ามีคนเอารูปของเขาเนี่ยไปโพสต์แล้วก็ใส่ตำแหน่งว่าเป็นประธานบริษัท ซึ่งปกติแล้วเขาบอกว่าทำหน้าที่ในการช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยจะได้ส่วนแบ่งการขายสลากใบละ5 บาทจากผู้ที่ซื้อสลากที่กดลิงก์ที่ตัวเองแชร์ไว้เท่านั้น แต่ว่าถ้ามาจากลิงก์อื่นยังไงเขาไม่ได้นะครับส่วนบริษัทโชคดีออนไลน์
ครับ
.com ที่มีคุณแอนนาเป็นเจ้าของเนี่ยแล้วก็มีนางสาวมินตราที่ถูกหมายจับอีกหนึ่งคนเป็นกรรมการส่วนคุณต๊ะเขาเป็นประชาสัมพันธ์ครับ
วันนี้ผมตกเป็นผู้ต้องหา ทั้งที่ผมไม่มีส่วนร่วมกับการนำเข้าการจัดเก็บลอตเตอรี่เลยเพียงแค่มีตัวแทนคนหนึ่งไปโพสต์รูปผมและใส่ชื่อตำแหน่งผมเป็นประธานบริษัทซึ่งความเป็นจริงแล้วผมไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในโชคดีลอตเตอรี่ .com เลยครับ
ขณะที่ทางด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กท่านระบุว่าหลังจากที่ศาลได้อนุมัติหมายจับออกมาเนี่ยนะครับ อนุมัติหมายจับมาเมื่อวันก่อนเนี่ย3 คนนะฮะได้เข้าควบคุมตัวนายวินระวีก็คือคุณต๊ะบอยสเก๊าท์
ค่ะ
แล้วก็มีอีก2คนก็คือคุณแอนนานะครับแล้วก็อีกคนคือนางสาวมินตรานะครับนางสาวมินตราเนี่ย นางสาวแนนนะชื่อเล่นชื่อแนนนะครับก็มีคุณต๊ะกับคุณแนนเนี่ยที่ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีส่วนคุณแอนนาเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็มีการส่งตัวแทนติดต่อตำรวจว่าจะเดินทางเข้ามาพบหลังจากที่เดินทางกลับมาถึงเมืองไทย เบื้องต้นเห็นมีรายงานข่าวว่าน่าจะประมาณสักต้นเดือนมิถุนายน
ครับ
วันที่ 3 มิถุนาหรือยังไงไม่ทราบผมว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
ประมาณนั้น แล้วก็จะเดินทางเข้าพบตำรวจพร้อมที่จะให้ข้อมูล แล้วก็เห็นว่ามีเตรียมหลักฐานอะไรต่างๆเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยืนยันว่ากรณีนี้นะครับบิ๊กโจ๊กบอกตำรวจมีหลักฐานการกระทำความผิดชัดเจน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับมีผู้เสียหายแล้วไม่ต่ำกว่า 50 คนด้วยกัน
พอตาเอาสลาก ที่ตัวเองไม่มีสลากอยู่จริงตัวสลากอยู่ที่ ของน็อตนะตัวสลากอยู่ที่บริษัทสลากพลัสนะครับแล้วตาไปบอกว่าสลากเนี่ยอยู่กับตัวเองอยู่ในกองนี้ แต่จริงแล้ว เมื่อ มีการตรวจสอบมันเอง น็อตก็ไปพบว่าสลากเป็นของบริษัทน็อตนะสลากเป็นของน็อตเองแต่ตาไปบอกว่าสลากอยู่กับตา ก็คืออะไรฮะ สลากนั้นไม่มีอยู่จริง
เมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้แหละครับที่มีการขายสลากโดยที่ไม่มีใบสลากอยู่จริงๆเนี่ยมีลักษณะเข้าข่าย3ความผิด3ข้อหานะครับ1คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชน2คือร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันสลากกินรวบ แล้วก็3คือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับและนอกจากนั้นยังมีความผิดตามมูลฐานฟอกเงินอีกด้วยนะครับถ้าไปถึงขั้นฟอกเงินแบบนี้ก็สุ่มเสี่ยงนะครับในการถูกอายัดทรัพย์สินเอาละขณะนี้ก็มีการเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่ม ที่ 15 แพลตฟอร์มแล้วนะครับก็ดำเนินการอย่างเข้มงวดเลยครับตอนนี้